ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกายเนี่ยก็จะมาสปอยอนิเมะให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเนี่ยได้ทำสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทุกคนก็ฟังผมสปอยกันได้เลย
และก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio ด้วยนะครับ เป็นช่องสปอยนรกโคตรสนุกโคตรเก่า เอาเป็นว่าทุกท่านเนี่ยไปดูเองเลยครับ กดที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย
หลังจากที่พระเอกถูกผู้อาวุโสเจียงฮั่นจงใช้ตาประทับหุ่นเชิดเข้าไปในร่างกายผู้อาวุโสเจียงฮั่นจงก็บอกแบบนี้ถึงจะรับประกันได้หน่อยว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ทว่าถึงแม้จะใช้ตาประทับหุ่นเชิดกับพระเอกแล้วเนี่ยครับพระเอกก็ยังสามารถใช้คัมภีร์โบราณทำลายมันไปได้ซึ่งพระเอกก็ได้คิดในใจเกือบไปแล้วละสิถ้าไม่มีคัมภีร์โบราณแล้วแล้วก็เราเนี่ยคงได้กลายเป็นหุ่นเชิดไปแล้วแน่ๆในตอนนั้นผู้อาวุโสเจียงฮั่นจงก็ได้สั่งให้พระเอกเนี่ยลุกขึ้นพระเอกที่คิดจะตามน้ำไปก่อนจึงได้ลุกขึ้นตามคำสั่งของผู้อาวุโสเจียงฮั่นจงแล้วผู้อาวุโสก็ได้สั่งให้พระเอกเนี่ยไปเก็บยาวิเศษกลับมาให้พวกเราซะพร้อมกับที่ผู้อาวุโสจีอินเฟิงเนี่ยครับผมได้ทำการมอบขวดแก้วใบหนึ่งให้ได้บอกว่าขวดแก้วนี้เนี่ยสามารถใส่ภูเขาลูกใหญ่ลงไปได้ทั้งลูกหลังจากที่เจ้าเก็บยาวิเศษได้แล้วก็จงใช้มันเก็บวิญญาณแห่งวารีมาด้วยจากนั้นพระเอกก็ได้เดินขึ้นเขาไปและก็ได้พบกับนักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนที่มาพร้อมกับกลิ่นอายของห่วงที่ถ้าหากโดนเข้าไปนะครับร่างกายก็จะแก่ลงและค่อยๆสูญสลายหายไปซึ่งพระเอกที่ถูกกลิ่นอายของห่วงเนี่ยครับผมก็ทำให้ร่างกายของเขานั้นแก่ลงพระเอกเทียนท่าไม่ดีก็เลยจะวิ่งกลับไปผู้โสจีและผู้โสเจียงที่เห็นพระเอกวิ่งลงเขามาก็งงก่อนที่จะถามกับพระเอกเหตุใดเจ้าถึงกลับมากันพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรและหันหน้ากลับไปซึ่งผู้โสเจียงและผู้โสจีที่ได้หันหลังกลับมาตามพระเอกและได้เห็นนักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนผู้โสเจียงเนี่ยจึงได้ถามกับผู้โสจีเจ้ารู้จักสตรีผู้นี้ด้วยหรอผู้โสจีนะครับก็บอกว่าข้าเคยเห็นภาพวาดของสตรีผู้นี้และภาพวาดนั้นก็คือของโบราณเมื่อ 6,000 ปีก่อนผู้โสเจียงก็ถามว่านางเนี่ยคือคนที่อยู่มาแล้ว 6,000 ปีอย่างนั้นเหรอเนี่ยผู้โสจีก็บอกว่าไม่ใช่นางน่ะตายไปแล้วนางตายไปตั้งแต่ 6,000 ปีก่อนแล้วล่ะซึ่งนางก็คือนักปราชญ์หญิงคนแรกของแดนตงฮวงหรือที่เรียกว่านักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนซึ่งคนที่อยู่มา 6,000 ปีแต่วันนี้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งมีความเป็นไปได้ไหมว่านางเนี่ยจะกลายเป็นทาสของฮวงไปแล้วน่ะในตอนนั้นที่นักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนที่ค่อยๆเดินเข้ามาพร้อมกับกลิ่นอายของฮวงที่อยู่บนตัวนางมันก็ได้ทำให้ไม้เท้าหรือว่าอาวุธของผู้อาวุโสเจียงนั้นสลายหายไปเลยผู้อาวุโสเจียงและผู้อาวุโสจีที่พยายามจะจัดการกับนักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนโดยใช้อาวุธต้องห้ามและร่วมมือกันแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลผู้อาวุโสเจียงฮันจงจึงได้นำเจดีย์ฮวงออกมาและใช้เพื่อถ่วงเวลาก่อนที่จะบอกกับพระเอกเจ้าจะมัวยืนอึ้งกันอยู่ทำไมรีบไปเก็บยาวิเศษเร็วเข้าพระเอกเนี่ยก็ได้หันกลับไปและบอกว่าอาวุธต้องห้ามนะถูกทำลายแล้วเพราะงั้นพวกท่านเนี่ยก็กลับมาเป็นคนธรรมดาแล้วเช่นกันพูดแล้วพระเอกก็ได้กระโดดเข้าไปต่อยผู้อาวุโสจีและผู้อาวุโสเจียงจนกระเด็นก่อนที่จะฉวยโอกาสหนีไปเนื่องจากเจดีย์ฮวงที่ใช้ถ่วงเวลานักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนได้ถูกทำลายลงแล้วส่วนผู้อาวุโสจีและผู้อาวุโสเจียงที่ต้องเผชิญหน้ากับนักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนและไม่สามารถจะต่อต้านอะไรได้ก็ถูกกินห่วงเล่นงานจนร่างกายเนี่ยค่อยๆสลายหายไป ทางด้านพระเอกที่ขึ้นมาบนยอดเขาและพยายามจะหายาวิเศษให้เจอเพราะว่าพลังชีวิตของเขาในตอนนี้เกือบจะแห้งเหือดแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าโชคเนี่ยจะไม่เข้าข้างเขาเลยนะครับเพราะว่าในตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้มาเจอกับนักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนเข้าโดยนักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนก็ได้เข้ามาประชิดตัวของพระเอกและพยายามจะคว้าเอาอะไรบางอย่างภายในร่างกายแต่พระเอกก็ได้ผลึกมรกตที่อยู่ในตัวของเขาช่วยเอาไว้และทำให้นักปราชญ์หญิงแห่งเทียนเสวียนเนี่ยกระเด็นตกเขาไปในที่สุดทว่าพระเอกที่พยายามจะขึ้นมาเดินต่อนั้นก็ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะแก่ชราจนเริ่มไปไม่ไหวแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นเองพระเอกก็ได้เห็นภาพเพื่อนสนิทของตัวเองอย่างพังป๋อเรียกให้ลุกขึ้นและบอกว่าทางนี้มีของน่ากินอยู่ด้วยล่ะพระเอกจึงพยายามลุกขึ้นและเดินตามพังปอไปแต่ก็ไม่เป็นผลจนตัวเองเนี่ยได้สลบลงและเมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีพระเอกเนี่ยก็ได้ทำการดื่มน้ำที่ตัวเองมานอนสลบอยู่ก่อนที่จะขึ้นจากน้ำไปกินผลศักดิ์สิทธิ์หรือว่ายาวิเศษที่อยู่ข้างริมแม่น้ำทันทีและในทันทีที่พระเอกได้กินเข้าไปเขาก็สัมผัสได้เลยว่าผลศักดิ์สิทธิ์นั้นแฝงไปด้วยพลังชีวิตที่แข็งแกร่งจากนั้นพระเอกก็ได้ทำการนั่งบำเพ็ญเพียรและทำให้ร่างกายของตัวเองกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งซึ่งนอกจากความแก่ชราจะหายไปแล้วดูเหมือนว่าการกินผลศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้เนี่ยครับมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของยานเทพมนุษย์ได้อีกด้วยจากนั้นพระเอกที่จะออกเดินทางต่อเขาก็ได้ไปเห็นพวกโครงกระดูกขาวมากมายที่อยู่ในภูเขาลูกตรงข้ามซึ่งเขาก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงมีเพียงที่นี่ที่ไม่มีพวกโครงกระดูกขาวและในระหว่างที่พระเอกกำลังแปลกใจอยู่นั่นเองเขาก็ได้เหลือบไปเห็นใครบางคนนะครับอยู่บนยอดเขา
ตอนที่ 32 เยียวซานเนี่ยก็ได้ใช้ดวงตามองที่ท่าทวงนะครับที่โดนโซ่เนี่ยจ้องจำเอาไว้ และมันเนี่ยก็อยู่ที่ยอดของภูเขาศักดิ์สิทธิ์เยียวซานเนี่ยก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยมันแปลกทำไมครั้งที่แล้วเนี่ยมาถึงไม่เจอเลย หรือว่าอาจจะเป็นเพราะโลงศพโบราณสำริดซึ่งเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะโลงศพโบราณสำริดหากมีคนตามมาเห็นเขาเนี่ยก็อาจจะแย่ เขาก็คิดที่จะเก็บผลยาวิเศษเนี่ยและรีบไปเยียวซานเนี่ยก็รีบทำการเก็บผลศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นยาในทันทีเลยครับและนึกถึงผู้อาวุโสทั้งสองที่ตายไป จึงได้ใช้ขวดล่องลอยแห่งเต๋าเนี่ยดูดน้ำในสระมา แต่ก็ดูดได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ยก็เต็มซะแล้วเยียวซานเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไหนว่าดูดภูเขาได้ทั้งลูกสงสัยกลิ่นอายของธาตุฮวงเนี่ยจะทำให้ขวดแห่งล่องลอยแห่งเต๋าเนี่ยเสียหายประสิทธิภาพเนี่ยถึงลดลงแบบนี้เยียวซานเนี่ยก็ได้สังเกตว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของตนเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆเขาเนี่ยก็วิ่งไปเก็บอาวุธเทพของผู้อาวุโสที่ตกอยู่2ชิ้น และก็ได้บอกว่าถึงจะเสียหายแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร แล้วเขาเนี่ยก็ได้วิ่งไปด้านของลิวอีอีเนี่ยในตอนนี้เนี่ยเธอเนี่ยกำลังถูกตามล่าอยู่ คนที่ตามล่าเธอเนี่ยก็ได้ใช้พลังเนี่ยโจมตีมาที่เธอนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ใช้พลังในการป้องกันเอาไว้ แต่ว่าเธอเนี่ยก็กระเด็นออกมา หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้หนีต่อ เยียวซานที่มาเห็นพอดีเนี่ยเขาก็ได้ทำการโจมตีไปที่คนที่โจมตีเธอนะครับหลิวอีอีเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอกับเยียวซานอีกครั้ง เยียวซานเนี่ยก็ถามว่าทำไมเนี่ยยังอยู่ที่นี่อีกหลิวอีอีก็เลยบอกว่าหลังจากที่พวกเราลงเขาก็ถูกผู้คุ้มกันเนี่ยสลัดเอาไว้ เสี่ยวม่านเนี่ยจึงให้ทุกคนเนี่ยแยกย้ายกันหนี แต่ไม่ทันไรเนี่ยเหล่าผู้คุ้มกันอีก4คนเนี่ยก็ลงมาขวางเยียวซานกับหลิวอีอีเอาไว้ เยียวซานก็เลยบอกไปว่าพวกเราเนี่ยลงเขาตามคำสั่งของผู้อาวุโสจีทำไมต้องมาขวางทางด้วย หนึ่งในผู้คุ้มกันคนหนึ่งเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ ผู้อาวุโสเนี่ยสั่งเอาไว้ว่าถ้าใครเนี่ยลงจากเขาเนี่ยจะต้องฆ่าให้หมด พูดไม่ทันจบเนี่ยเยียวซานเนี่ยก็ได้ทำการจัดการคนคนนั้นไปเลยสามผู้คุมที่เหลือเนี่ยจึงกางอาณาเขตล้อมเยียวซานกับหลิวอีอีเอาไว้ และทำการโจมตีในเขตอาคม ซึ่งเยียวซานเนี่ยก็ได้บอกว่า เขตอาคมนี้เนี่ยคือการเพิ่มความเร็วและการสร้างภาพลวงตา ในระหว่างที่ตัวของหลิวอีอีนั้นหลบการโจมตีอยู่ และเยลซานเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ ในตอนที่เธอเนี่ยโดนล้อม จึงได้ใช้หม้อทองคำเนี่ยทำการช่วยโจมตี เยลซานก็คิดในใจว่าภาพลวงตานี้เนี่ยยากที่จะแยกออกว่าใครเนี่ยคือจริงตัวปลอมกันแน่ เยลซานและหลิวอีอีเนี่ยได้ทำการสร้างเกราะป้องกันขึ้นมา แล้วเยลซานเนี่ยเขาก็ได้ใช้ธงเฟิ่งหวินเนี่ยที่เก็บมาทำให้เขตอาคมเนี่ยถึงกับแตกไปเลย แล้วเหล่าผู้คุ้มกันเนี่ยก็กระเด็นกันออกไป ในระหว่างนั้นเนี่ยหม้อทองคำเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยโจมตีด้วย เยลซานเนี่ยก็ได้ทำการเรียกธงเฟิงหวินเนี่ยกลับมา และก็ได้บอกว่าอาวุธเทพของผู้อาวุโสเนี่ยสามารถยับยั้งอาคมได้จริงๆด้วย และเขาเนี่ยก็เก็บของวิเศษเข้าตัวไป เยลซานกับหลิวอีอีเนี่ยก็ได้ทำการขี่เมฆวิเศษ เยลซานเขาก็มาส่งหลิวอีอีที่หนึ่งและก็บอกกับหลิวอีอีไปว่า ไม่ว่ายังไงเนี่ยเหล่าตระกูลใหญ่ก็คงไม่ลามือแน่ หลิวอีอีเนี่ยอย่าเพิ่งกลับที่แดนวี่ติ่งให้ไปหาที่ซ่อนตัวก่อน ผ่านไปสักปีหนึ่งเนี่ยเรื่องสงบแล้วค่อยออกมา หลิวอีอีเนี่ยเธอก็พยักหน้าเลยครับ และก็ได้ถามเยลซานไปว่าหนีออกมาได้ยังไงกัน เยลซานก็ได้บอกไปว่าถ้าให้เล่าเนี่ยเรื่องมันยาว เพราะว่าเขาเนี่ยแค่โชคดี แต่การเข้าแดนฮวงในครั้งนี้มาเนี่ยก็ได้ของติดมือมาไม่น้อย แล้วเยลซานเนี่ยก็ได้เอาผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้หลิวอีอี2ผล เพื่อช่วยในการบำเพ็ญ แต่หลิวอีอีเนี่ยเธอก็ปฏิเสธ และก็ได้บอกให้เยลซานเนี่ยเก็บผลศักดิ์สิทธิ์นี้เอาไว้ใช้เองดีกว่า เยลซานเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าถ้ายังคิดว่าเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องอยู่แล้วก็ให้รับสิ่งนี้ไว้เถอะ หลิวอีอีเนี่ยเธอก็รับเอาไว้ด้วยความขอบคุณ หลิวอีอีก็เลยบอกไปว่าเข้าแดนต้องห้ามครั้งนี้เธอเนี่ยจำเรื่องต่างๆในอดีตได้แล้วโลงศพโบราณ เทียนหยวน หรืออาวุธเทพ หลิวอีอีได้บอกอีกว่าทางตอนเหนือเนี่ยต้องมีมากกว่านั้นแน่ แล้วก็ได้ชวนเหยียวซานไป แต่ว่าเหยียวซานเนี่ยเขาก็คิดแหละครับว่าเบาะแสที่เขาหาอยู่เนี่ยน่าจะอยู่ที่หลิงซีมากกว่า เขาเนี่ยก็ได้ปฏิเสธหลิวอีอีไป และก็บอกไปว่าเขาเนี่ยมีเรื่องที่ต้องทำคงจะไปด้วยไม่ได้ หลิวอีอีเนี่ยเปลี่ยนไปมาก เชื่อได้ว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าหลิวอีอีจะต้องกลายเป็นผู้บำเพ็ญระดับสะพานเทวะแล้วแน่นอน หลิวอีอีเนี่ยก็ตกลงและบอกว่าเจอกันครั้งหน้า หลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดมาที่เยลซานเนี่ยกำลังนั่งบำเพ็ญเพียร เยลซานเนี่ยก็ได้บอกว่าจิตวิญญาณของผลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแข็งแกร่งเกินไป กินไปแค่3ผล ทะเลแห่งความสุขเนี่ยก็ใกล้ที่จะทะลุแล้วทำยังไงดี หรือเขาเนี่ยจะกินต่อไม่ได้แล้ว เยลซานเนี่ยก็ได้นึกถึงคัมภีร์ลัทธิเต๋าที่มีวิถีโบราณเนี่ยให้ใช้อาวุธสะกดตนเอาไว้ และสามารถบรรลุได้ เยลซานเนี่ยจึงได้เรียกอาวุธของตนออกมา ซึ่งมันก็คือหม้อทองคำเลยครับ และได้ทำการเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้ครอบตัวของตัวเองเอาไว้ ภายในหม้อทองคำเนี่ยก็ได้มีอักษรโบราณ9ตัวในคัมภีร์นั้นลอยออกมาล้อมรอบเขาเลยครับ และสามารถสงบทะเลแห่งความทุกข์ลงได้ เยลซานเนี่ยก็ได้ทำการหยิบผลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นมากินต่อ และทำการบำเพ็ญเพียรในหม้อทองคำต่อไป จนระดับของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น จากนั้นเยลซานเนี่ยก็ได้ทำการซ่อมธงเฟิ่งหวิน แล้วก็กระจกทองแดน8ทิศที่เขาเนี่ยเก็บมาด้วย และก็ฝึกฝนเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยเยลซานอยู่ในระดับสูงสุดของวาลีแห่งชีวิต และเขาก็คิดว่าฤทธิ์ของผลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะสามารถทำลายพันธนาการของร่างเทพพันธการได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ผ่านมา1ปี เยลซานเนี่ยก็ทำการฝึกฝนอยู่ในหม้อทองคำและก็ได้เลื่อนขั้นถึงระดับกงล้อสมุทรขั้นที่3สะพานเทวะ ร่างกายของเยลซานเนี่ยแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เขาได้ทำการรวบรวมพลังเอาไว้ที่มือ และก็ได้ต่อยโจมตีภูเขาทะลุเป็นทางยาว นี่นะคือการโจมตีสรรพสิ่งกลางอากาศ เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ดินแดนโบราณต้องห้ามอันตรายที่จะเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่กลับได้โอกาสแบบนี้ แค่นี้เนี่ยก็คุ้มค่ามากแล้ว และภาพก็ได้ตามมาที่ยอดเขาหลิงซุย ศิษย์น้องเนี่ยก็บอกว่าหนีกันเถอะเขาเนี่ยไม่อยากที่จะถูกผู้อาวุโสฮานเนี่ยเชิญดื่มชาและจะชวนหลีหลินเนี่ยหนีไปด้วยหลีหลินเนี่ยก็เลยบอกว่าไปเถอะเดี๋ยวเธอเนี่ยจะไปหาผู้อาวุโสฮานเองพอศิษย์น้องเนี่ยก็รีบขอบคุณและก็ได้หนีไปนะครับหลีหลินเนี่ยก็ได้มารายงานกับผู้อาวุโสว่าหลังจากเฟยวีเนี่ยสู้กับเยียวซานก็ได้ออกไปกับเฉินเฟิงและยังไม่มีข่าวหลังจากนั้นเลยแต่ว่าหลีหลินเนี่ยก็ได้สอบถามมาและก็ได้รู้ว่าเฉินเฟิงเนี่ยกำลังท่องแดนอยู่ไม่แน่ว่าเฟยวีเนี่ยอาจจะไปด้วยก็ได้ผู้อาวุโสฮานเนี่ยก็ได้บอกว่าหรอก่อนเข้าฮวงเนี่ยจู่ๆก็ออกไปท่องแดนหลีหลินเนี่ยก็เลยบอกว่าเฉินเฟิงเนี่ยอยู่ในระดับวาลีแห่งชีวิตเฟยวีเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรผู้อาวุโสฮานเนี่ยก็ได้รินน้ำชาให้และก็ได้ทำการส่งน้ำชาเนี่ยให้หลีหลินได้ดื่มและแล้วเนี่ยก็ได้จบตอนที่ 32 ตอนที่ 33 เยลซานเนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาที่แดนหลิงซวีแต่ก็ได้โดนชายคนหนึ่งเนี่ยหยุดตัวของเขาเอาไว้ก่อนเยลซานเนี่ยก็เลยบอกว่าคำนับสิพีเขาเนี่ยต้องการที่จะมาเข้าพบท่านอาวุโสอูจิงเฟิงชายคนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อเลยครับและคิดที่จะไล่เยลซานเนี่ยให้กลับไปซะแต่ว่าเยลซานเนี่ยเขาก็กลับตะโกนเรียกชายคนนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่านี่กำลังทำอะไรของเจ้าและเขาเนี่ยก็เข้าโจมตีเยลซานเฉยเลยแต่แล้วในเยลซานเนี่ยเขาก็ป้องกันออกมาได้แต่ด้วยการรับการโจมตีเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยกระเด็นออกมาเลยแหละครับแต่จู่ๆในตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้มีพลังบางอย่างโผล่ออกมาในตอนนั้นเนี่ยผู้อาวุโสอูเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแล้วนั่นเองครับในตอนนั้นเนี่ยผู้อาวุโสอูเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแล้วชายคนนั้นเนี่ยก็รีบทำความเคารพทันทีผู้อาวุโสอูเนี่ยเขาก็ได้หันมาเรียกตัวของเยลซาน3 ปีที่ผ่านมาแล้วหลังจากที่เยลซานกับผังปั้วเนี่ยหายตัวไปแถมผังปั้วเนี่ยก็ยังโดนปีศาจควบคุมอีกเยลซานเนี่ยกลับมาได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้วเยลซานก็ได้บอกไปว่าเขาเนี่ยไล่ตามผังปั้วไปทั่วโลกกว้างแถมยังมีความรู้เพิ่มขึ้นมากมายแต่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพาผังปั้วเนี่ยกลับมาได้ผู้อาวุโสอู้เนี่ยก็เลยบอกไปว่าต่อให้ความสามารถระดับพวกเขาเนี่ยหากผังปั้วเนี่ยโดนปีศาจจับไปต่อให้หาเจอเนี่ยก็พากลับมาไม่ได้ศิษย์ในสำนักเนี่ยเริ่มที่จะสนใจเยลซานที่เขาเนี่ยกลับมาเลยครับการที่เขาหายไปเป็นระยะเวลา3 ปีเนี่ยก็เป็นที่สนใจของลูกศิษย์เป็นอย่างมากผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้บอกกับเยลซานว่าเราเนี่ยไปคุยกันที่อื่นที่เงียบๆดีกว่าและก็ได้มีหลีหลินเนี่ยมองตามไปด้วยซึ่งสายตาเธอเนี่ยก็ร้ายเอาการผู้อาวุโสอู้เนี่ยกับเยลซานเนี่ยก็เข้ามาในป่านะครับเยลซานเนี่ยก็ได้ถามกับผู้อาวุโสอู้ไปว่าสุสานจักรพรรดิเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างผู้อาวุโสอู้เนี่ยก็ได้บอกไปว่าหลังจากสุสานยินเนี่ยปรากฏขึ้นความอาฆาตของสระเย็นเนี่ยก็พุ่งทะลุฟ้ากลายเป็นสนามรบที่ไม่มีใครเนี่ยได้มาหลังจากนั้นสุสานยินเนี่ยก็ได้จมลงที่แดนต้งห่วงเจดีย์ห่วงกับคัมภีร์ลัทธิเต่าเนี่ยก็ได้หายไปแบบไม่พบเบาะแสศิษย์พี่เจ้าสำนักเนี่ยเลยทวงหาความรับผิดชอบตอนนี้เนี่ยไปตามหาสุสานยินเนี่ยยังไม่กลับมาเกิดเรื่องมากมายแต่ลิงซวีเนี่ยก็กลับสงบสุขขึ้นเยาซานก็เลยบอกไปว่านึกไม่ถึงเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผู้อาวุโสอู้เนี่ยก็เลยบอกนะครับว่านั่นสิขนาดร่างบรรพกาลที่สามารถเปิดทะเลแห่งความสุขได้เหมือนกันเยาซานที่เขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจที่ผู้อาวุโสอู้เนี่ยรู้ได้ยังไงกันจากนั้นเนี่ยผู้อาวุโสอู้เนี่ยเขาก็ได้โจมตีไปที่เยาซานซะอย่างนั้นเลยครับเยาซานเนี่ยก็หลบการโจมตีนั้นได้ผู้อาวุโสอู้เนี่ยก็ได้เรียกปานกระบี่ออกมามากมายนะครับเพื่อที่จะไล่ตามเยาซานแล้วคิดในใจว่าถ้าไม่ได้เจอกัน3 ปีเนี่ยขอลองทดสอบหน่อยดีกว่าเยาซานเนี่ยก็ได้หลบการโจมตีอย่างต่อเนื่องที่ถูกปล่อยออกมาจากผู้อาวุโสอู จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้บินหนีหลบเหล่าปานกระบี่ที่ตามมา ผู้อาวุโสอู้เนี่ยก็ได้ไล่ตามพร้อมกับบังคับปานกระบี่ไปด้วย พอถึงสุดทางเนี่ยเยียวซานก็ได้บอกให้ผู้อาวุโสอู้เนี่ยหยุดโจมตี แต่ผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ไม่หยุดเลยครับ และก็ได้เรียกมวลปานกระบี่มากมายเนี่ยขึ้นไปบนฟ้า เยียวซานที่กำลังจะใช้หม้อทองคำเนี่ยแต่ก็รู้สึกได้ว่าการโจมตีนี้เนี่ยไม่มีจิตสังหารเลยแม้แต่น้อย เขาจึงได้หยุดใช้ แล้วปานกระบี่มากมายเนี่ยก็ได้หายไป ผู้อาวุโสอู้ที่ทดสอบเสร็จเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเยียวซานเนี่ยถึงระดับสะพานเทวะแล้วสินะ เยียวซานเนี่ยก็ไปหาสหายกระเรียน และก็ลูบหัวมันแล้วก็บอกไปว่าครั้งหน้าเนี่ยจะพาพังผัวเนี่ยกลับมาด้วย ผู้อาวุโสอู้เนี่ยก็เลยบอกไปเลยครับว่าเยียวซานเนี่ยได้กินผลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถือว่าดีมาก จากนี้เนี่ยคงต้องก้าวหน้ามากแน่นอน สหายกาเลียนเนี่ยก็ได้ร้องยินดีไปด้วย เยียวซานเนี่ยก็ได้บอกว่าต้องขอขอบคุณคำสอนของผู้อาวุโสอู้ และผู้อาวุโสอู้เนี่ยเขาก็เลยบอกไปเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยศิษย์พี่เจ้าสำนักเนี่ยไม่อยู่ แดนหลิงซวีเนี่ยถูกผู้อาวุโสฮานเนี่ยควบคุม ร่างเทพบรรพกาลเนี่ยสามารถบำเพ็ญเพียรห้ามบอกใครเด็ดขาด เยียวซานเนี่ยจะถามแต่ผู้อาวุโสอู้เขาก็ได้ห้ามเอาไว้ ไม่เกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสฮานเนี่ยดีกว่า แล้วเยียวซานเนี่ยกลับมาที่นี่เนี่ยมีเรื่องอะไร เยียวซานเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่าเขาเนี่ยมาเอาตะเกียงโบราณกับป้ายคำขวัญของเขาเอาไว้เป็นของที่ระลึก ผู้อาวุโสอู้เนี่ยก็ตกลง แต่เมื่อเยียวซานเนี่ยกลับมาหาของที่ห้องเนี่ยมันก็ไม่เจอแล้วเลยครับ ผู้อาวุโสอู้เนี่ยก็เลยบอกไปว่าห้องนี้เนี่ยปล่อยว่างมาโดยตลอด หรือจะมีใครเนี่ยเข้ามา แต่นี่เนี่ยมันก็เย็นมากแล้ว เยียวซานเนี่ยพักผ่อนก่อนเถอะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปถามให้ เยียวซานเนี่ยเขาก็ได้ตอบตกลงเลยครับ ตกกลางคืนเนี่ยเยียวซานเขาก็ได้นั่งบำเพ็ญเพียรในห้องของตัวเอง และก็ใช้ยานทิพย์เนี่ยมองออกไปด้านนอก และเห็นว่าหลีหลินเนี่ยกับศิษย์น้องเนี่ยกำลังแอบเข้ามา หลีหลินเนี่ยก็ได้บอกกับศิษย์น้องเนี่ยให้รีบลงมือ แต่ว่าเยียวซานเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วก็ถามว่ากำลังตามหาเขาอยู่หรอ หลีหลินเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเยียวซานเนี่ยกล้ากลับมาด้วยหรอ2 ปีนี้เนี่ยไม่มีเวลาไหนที่จะไม่คิดถึงเยียวซาน เยียวซานเนี่ยก็ถามไปว่าเขาเนี่ยมีเสน่ห์ขนาดนั้นเลยหรอทำให้หลีหลินเนี่ยห่วงหาเขาแบบนี้ หลีหลินเนี่ยก็โมโหเลยครับ แล้วก็ได้ด่าเยียวซานไป แล้วก็ได้บอกไปว่าจะตายแล้วยังเล่นลิ้นอยู่อีก บอกมาว่าเฟยวี่เนี่ยอยู่ที่ไหน เยียวซานเนี่ยเขาก็เลยบอกไปว่าเฟยวี่อยู่ไหนหรอ เขาจะไปรู้ได้ยังไง คนที่มาหาเขาตั้งมากมาย แต่จำไม่ได้หรอก เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยหลีลินเลยมาหาเรื่องเขาอย่างนั้นหรอ ซึ่งเขาก็สงสัยเลยครับว่ามีเรื่องให้แค้นกันถึงขนาดนั้นเลยหรอ หลีลินเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเยียวซานเนี่ยล่องูหยกออกมาทำให้หลีวินเนี่ยต้องตาย แล้วยังทำให้เธอเนี่ยถูกผู้อาวุโสฮานเนี่ยลงโทษ วันนี้เนี่ยเธอจะฆ่าเยียวซานให้ได้เลย เยียวซานเนี่ยเขาก็หัวเราะเลยครับ แล้วก็บอกไปว่ามาแค่3คนเนี่ยคิดว่าจะฆ่าเขาได้แน่เลยศิษย์น้องคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วก็ได้บอกกับเยียวซานให้คุกเข่าแล้วขอขมาหลีลิน แต่ว่าเยียวซานเนี่ยเขาก็ไม่ทำเลยครับ เป็นผมเนี่ยผมก็ไม่ทำนะศิษย์น้องคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาโจมตีเยียวซาน แต่ก็ได้โดนเยียวซานเนี่ยจัดการไปเลย หลีลินเนี่ยก็เลยบอกกับศิษย์น้องอีกคนหนึ่งว่าให้ระวังตัวด้วย เพราะว่าเยียวซานเนี่ยร้ายกาจมากจริงๆ และต้องช่วยกันโจมตี เยียวซานกำลังจะใช้พลัง แต่ก็คิดว่าเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเผยระดับที่แท้จริง และหลบการโจมตี แล้วเขาเนี่ยจะไปจับศิษย์น้องอีกคนหนึ่งเนี่ยโยนลงกับพื้น ก่อนที่จะหลบการโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เข้าไปต่อยศิษย์น้องเนี่ยจนถึงกับกระเด็นออกไป เยียวซานเนี่ยก็ได้หลบการโจมตีปานกระบี่ของหลีลินเลยครับ แล้วก็บอกไปว่าความสามารถของหลีลินเนี่ยพัฒนาแล้ว แต่ก็ไร้ประโยชน์ จากนั้นเนี่ยก็ได้ต่อยไปที่หลีลินเต็มๆ หลีลินเนี่ยป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้ และก็ได้หยิบกระบี่เนี่ยฟันเยียวซาน เยียวซานเนี่ยก็หลบนะครับและทำการแย่งกระบี่มาจากหลีลิน จากนั้นเนี่ยก็ได้เอากระบี่เนี่ยจ่อคอของเธอเอาไว้ หลีลินเนี่ยก็กลัวมาก แล้วก็บอกไปว่าอย่าฆ่าเธอเลย เยียวซานเนี่ยก็ถามเลยครับว่าของที่อยู่ในห้องของเขา ลีลินนั้นเป็นคนเอาไปใช่ไหมเพราะคนที่จับตามองเขากับพังปวนให้มีแค่ลีลินเท่านั้นตอนแรกในลีลินจะปฏิเสธแต่ก็ได้โดนเยียวซานเนี่ยขู่จึงสารภาพว่าของพวกนั้นเนี่ยเธอเอาไปให้ผู้อาวุโสฮานแล้วเยียวซานเนี่ยก็ได้ตีลีลินจนสลบไปและคิดว่าจะต้องไปเอาคืนจากผู้อาวุโสฮานเยียวซานเนี่ยจึงได้ขี่สหายกะเลียนเนี่ยไปเลยครับเยียวซานที่มาถึงที่เนี่ยก็เห็นว่าระฆังเนี่ยกำลังสั่นดังอยู่และเห็นคนเนี่ยกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรเยียวซานก็เลยบอกไปว่าคนนั้นเนี่ยคือผู้อาวุโสฮานนั่นเองเยียวซานเนี่ยก็ได้ขอบคุณสหายกะเลียนที่นำทางมาให้แล้วคิดว่าผู้อาวุโสฮานเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ถนัดการหลอมอาวุธแล้วเยียวซานเนี่ยก็ได้ขี่สหายกะเลียนเนี่ยกลับไปในตอนนั้นเนี่ยผู้อาวุโสฮานก็ได้ลืมตามองไปในทางที่เยียวซานนั้นกลับไปนั่นเองแล้วก็ได้จบตอนที่ 33 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์และถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน
อย่าลืมไปกดติดตามช่อง UNDEAD Studio เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับ